การรมควัน วิธีการทำร้ายตัวเองที่อันตรายและแสนทรมาน ในช่วงหนึ่งมีข่าวการรมควันเพื่อฆ่าตัวตายพบบ่อยในหน้าสื่อต่างๆ จนกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้เลยว่า การรมควันเป็นวิธีการที่อันตรายและทรมานอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ่านหรือก๊าซพิษอื่นๆ การรมควันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดความเจ็บปวดทรมานและอาจเสียชีวิตได้ช้าๆ การรมควันคือการฆ่าตัวตายที่ทรมานและอันตรายมากที่สุด เพราะคนที่ถูกรมควันจะมีความเจ็บปวดทรมาน จากการสูดดมควันพิษจนทำให้รู้สึกหายใจติดขัด อ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน และปวดศีรษะอย่างรุนแรงก่อนที่จะเสียชีวิต และผลลัพธ์ของการรมควันไม่แน่นอน อาจใช้เวลานานกว่าจะเสียชีวิตในขณะที่ระบบประสาทถูกทำลายด้วยควัน จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และอาจทำให้ร่างกายพิการก่อนเสียชีวิตได้ การรู้สึกอยากฆ่าตัวตายเป็นอาการหนึ่งของโรคซึมเศร้า หรือความผิดปกติทางจิตเวชอื่นๆ ซึ่งสามารถรักษาให้หายได้ การเจ็บป่วยด้วยความเศร้านั้นมีทางออกที่ดีกว่าการฆ่าตัวตายเสมอ เช่นการขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตหรือขอรับบริการสายด่วนปรึกษา หากคุณกำลังคิดจะทำร้ายตัวเอง ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนมากมายที่รักและเป็นห่วงคุณ และพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ การฆ่าตัวตายจึงไม่ใช่ทางออก ยังมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักกำลังคิดจะทำร้ายตัวเอง โปรดติดต่อขอความช่วยเหลือทันที ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 หรือสมาคมป้องกันการฆ่าตัวตายแห่งประเทศไทย เพราะคุณไม่จำเป็นที่ต้องเผชิญกับปัญหานี้อยู่คนเดียวตลอดไป